รถถังจิตรเมืองนนท์เผยถึงไฟต์หยุดโลกโจนาธานแฮ็กเกอร์ตีปะทะซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 ความเคลื่อนไหวไฟต์หยุดโลกโจนาธานแฮ็กเกอร์ตีเจ้าของแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจะขึ้นสังเวียนป้องกันแชมป์โลกมวยไทยกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 นักมวยไทยดีกรีแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทวันที่ 7 กันยายน เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยณบอลอารีนาเมืองเดนเวอร์รัสโคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกา รถถังจิตรเมืองนนท์แชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทที่เคยชกกับทั้งซุปเปอร์เล็กและแฮกเกอร์ตีมาแล้วได้ออกมาฟันธงผ่านเพจลุมพินีแด็กซ์มวยไทย 7 สีถึงคู่นี้ว่า ผมคิดว่าสนุกนะครับ และผมคาดการณ์ว่าคู่นี้มีนับมีน็อกแค่นั้นพอแต่ไม่รู้อยู่ที่ใครเผลอๆแฮกเกอร์ตีอาจโดนเตะน่วมน็อกก็ได้หรือซุปเปอร์เล็กประมาทโดนหมัดหลับก็ได้เพราะหมัดของเขาทุกคนเห็นอยู่แล้วเหมือนฟ้าลิขิตให้ต่อยใครตายก็ได้หนักอยู่แล้วด้วยเวทของเขาแล้วก็เต็มเวทด้วยแต่ก็ต้องดูเพราะด้วยสมองของซุปเปอร์เล็กเหนือกว่าแต่อยู่ที่ว่าแรงปะทะมากยกไปจะอยู่ยังไง ทั้งนี้รถถังจิตรเมืองนนท์มีคิวจะขึ้นชกไฟต์แรกในปีนี้โดยจะพบกับเดนิสภูริศวันที่ 8 มิถุนายนนี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 3 ยกณอิมแพคอารีนาเมืองทองธานี